นี่ ชอบกระโดดตีเจ้านายมันเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยเกเรอยู่ กำลังนอนดูว่าเจ้านายเขาจะทำยังไงใช่ นี่เดือยยาวมากต้องต้องตัดเนี่ยเดือย นี่ขนาดตัดไปแล้วยังยาวขึ้นมาอีก ไม่ต้องมามองเลย <coughs> ลุกได้ยังหืม ไป ให้เมียไปปลุกให้ก็ได้ตื่น เกเรอ่ะ อันนี้ก็แสบใช้เล่นเหมือนกัน